เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เราคอยมองหา ที่เธอไม่ทำให้เราช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจจะไม่โหดร้ายเกินไป หวังว่าใจ เอ้า มีดว่าเขาบ่นี่ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจ คนไทยทั้งชาติ ขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล มีดบ่เขาบ่นี่ ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดง หรือไพรพง ทรงสู้ดันด้น ถึงกายมัวหม่น แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์ทั้งสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง พอแสงเรืองรอง ผุดผ่องดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทย แห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยี ใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้อง พอแสงเรืองรอง ผุดผ่องดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทย วงจักรี
ใส่บักพริกลงไป เอาเผ็ดๆจวดๆจักหน่อยนะมื้อนี้ กระเทียมมี โอ้ ใส่กระเทียมไปพร้อมเอา โขลกตำมานี่ แก้หนาวแก้หนาว จวด เออโถ สะอ่อนหลาย พุ่นน่ะ ปีนปีน อ้าวตำบักหุ่งต่อบัดนี้ ยั่ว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  เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันนะครับผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ